สวัสดีนะครับ วันอังคาร ที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ปี สองสี่ นะครับ วันนี้นะครับผมมาขึ้นหน้าจอหลักก็คือตัวที่เป็นสัญญาณตัวเลขและสีนะครับ ในแต่ละคู่เงินนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว ซี เอ็ม เนาะ ซี เอ็ม นะครับจะเป็นในส่วนของ Currency Strength Meter นะครับ แปลตรงตัวก็คือ ความแข็งค่าของคู่เงินนั้นๆ วงเล็บแปดสกุลเงินหลักครับ ถ้าใครไปดูคลิปนะครับย้อนหลังนะครับก็จะมีในส่วนของที่ผมสอนในเรื่องของเกี่ยวกับคู่เงินหลักคู่เงินรองเนาะเราจะเทรดคู่ไหนนะครับ แต่วันนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของสัญญาณนะครับ ในเรื่องของสัญญาณว่า แต่ละสัญญาณนะครับ มันมีสัญญาณอะไรบ้างนะฮะจะใช้เวลาไม่มากนะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องแรกก็จะเป็นในส่วนของตัว ซี เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม ก็คือตัวแข็งค่า วัดเรียกว่าวัดความแข็งค่าของคู่เงินสกุลนั้นๆ วงเล็บแปดสกุลเงินหลักนะครับ สลับไปสลับมานะครับ จากจุดนี้นะ แต่จุดนี้เรียงเลย นะครับ เรียงเลย แต่การเรียงตรงนี้ขึ้นอยู่ว่าความแข็งค่าของคู่เงินนั้นๆจะแข็งค่าหรืออ่อนค่ามันก็จะ เป็น real time ให้นะครับ แล้วก็มีตัว pop up นะครับ pop up ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว spread นะครับ ให้เห็นด้วยว่าแต่ละ spread เนี่ยมันมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ รวมเบ็ดเสร็จนะครับ ตัว pop up ตัวนี้มี ยี่สิบแปด สกุลเงินหลักบวกทองไปคู่หนึ่งนะครับ ก็เป็น ยี่สิบเก้า นะครับ สองแล้วก็มาดูนะครับรายละเอียดต่างๆ ตัวที่เป็นข้อมูลนะครับ ยกตัวอย่างเนาะ เอ๊ะ ถ้าเป็นแถบสีแดงยาวแบบนี้เลยนะครับ โอกาสที่แท่งเทียนหรือราคาเนี่ย จะโน้มลงมาไหมนะครับ โอกาสที่จะโน้มลงมาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ลงมาแท่งเบ้อเร่อเลยนะครับ เนี่ยลงมาแท่งเบ้อเร่อเลย ลงมากี่จุดครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ประมาณหกร้อยจุดนะครับ หกร้อยจุดก็ทำกำไรได้มหาศาลนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเรามีหลอตมีต้นทุนเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของการ management นะครับ โอเคนะครับ นี่คือในส่วนของ สัญญาณนะครับ ให้เราเห็นว่าไอ้ตัวที่เป็นสีและตัวเลขนะครับ มันเป็นสัญญาณที่เป็น real time ให้เราเห็นคู่เงินนั้นๆ ที่เราต้องการที่จะเทรดทำกำไร มาดูคู่นี้ครับ มาดูคู่หนึ่งเนาะ จี แคท นะครับ จี แคท ลงเหมือนกันครับ จี แคท เห็นไหมฮะ ทิศทางขาลงชัดเจนนะครับ นี่แหละครับนี่คือนี่คือในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นคานงัดเกี่ยวกับ เอ่อเราเห็นก่อนเราก็รู้ก่อน แต่ว่าองค์ประกอบของมันก็จะมีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอ่อในเรื่องของปัจจัยต่างๆนะครับ เป็นองค์ประกอบเพื่อจะมาให้สอดคล้องกับแนวทางเราเทรดนะครับ ซึ่งผมเทรดเนี่ยผมไม่ได้ดูแค่ตัวนี้นะฮะอันนี้คือเป็นแพลตฟอร์มหลักที่ผมใช้นะครับในระบบ แล้วก็จะเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่เราเอาตัวมาประกบนะครับ นั่นคือตัว Trading View เอามาประกบ เพื่อให้แนวทางของเราหรือการออกออเดอร์ได้ชัดเจนนะครับอ้าวยกตัวอย่างมาดูอีกคู่หนึ่งเนาะที่ไม่มีสีที่ชัดเจนเลยมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ เห็นไหมฮะมันจะ real time มันจะมีมี สีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มาดูตรงที่แบบเอ๊ะไม่มีสีเลยนะฮะไม่มีสีสีแบบสลับไปสลับมาผมมาดูคู่ เอา ยู เจ เนาะ ยู เจ ก็ยังถือว่าสลับไปสลับมานะครับ ยู เจ แบบนี้จะเป็น sideway นะครับไม่สามารถนะครับไม่สามารถเห็นนะฮะ sideway แต่เมื่อกี้มีข้อมูลเนาะข่าวประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับตัวเนี้ยแท่งนี้คือข่าวสองทุ่มครึ่งนะครับที่ผ่านไปเมื่อกี้ นะครับ ลงมานะครับเห็นไหมวันนี้ก็คือเป็น sideway นะครับคือมันยังไม่เลือกข้างนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเลือกข้าง นะครับเป็นอย่างนี้เลือกข้าง แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แบบนี้อันเนี้ย มองว่าเป็น sideway ยังไม่เลือกข้าง จะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงจะลงก็ยังมาพบ ในส่วนของแนวรับแนวต้านอยู่นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ อันนี้คือ time frame เอช หนึ่ง นะ มาดูนะครับ มาดู มาดูต่อครับมาดูต่อมาดูคู่ คู่ทองดีไหมนะครับ คู่ทองดูซิว่าสัญญาณมันจะมาแบบไหน นะครับประเมินคู่ทองก่อนคนเทรดกันเยอะทั่วโลกใบนี้เห็นไหมฮะ ยังเป็น sideway อยู่เลยครับจะขึ้นก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้นะครับ เนี่ย ขึ้นไปหน่อยนึงนะครับประมาณพันกว่าจุดนะ ประมาณพันกว่าจุดน่าจะเป็นแท่งเมื่อตอนประมาณสองทุ่มครึ่งเพราะมีข่าวตัว ข่าวค่อนข้างที่จะแรงนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันข่าว แป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่ง <coughs> น่าจะประกาศอะไรสักอย่างนี่แหละ เอ่อ อ๋อนี่ไงนะครับ ซี พี ไอ นะครับเป็นข่าว ซี พี ไอ นะครับแต่ว่าอัตราก็คือยัง ผมส่งเข้าไปในกลุ่มนะฮะ รู้สึกว่าดอลลาร์เนี่ยจะแข็งค่าขึ้นนะเราต้องดูตรงนี้ นะครับเราต้องดูตรงนี้ เห็นไหมฮะลอนดาไอ ตัวที่เป็นดอลลาร์นะครับ แข็งค่ารายอาทิตย์รายเดือน แต่รายวันก็ยังไม่ไม่ชัดเจนก็คือยังเป็นสีเทาๆอยู่ เราสามารถดูตรงนี้ เป็นข้อมูลได้นะครับ โอเคนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยอะไรต่างๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็จะมีองค์ประกอบในการเทรดค่อนข้างเยอะ อันนี้คือหน้าเดียวนะครับ ที่ให้ทุกท่านเห็นแล้วก็ดู เป็นองค์ประกอบและ guideline เพื่อจะเราให้เราออกออเดอร์แบบ แม่นยำ แล้วก็ไม่ผิดพลาด คือผิดพลาดเลยฮะ ให้มันน้อยที่สุดในเรื่องของการเงินเนาะ <coughs> ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับ ตัวกับผมเองได้ทำคลิปดีๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ ลอกเลียนแบบหรือทำตาม นะครับ กับสิ่งที่มันถูกต้องนะครับ ไม่ใช่เพ้อฝันนะครับ ได้ก็บอกไว้ได้ เสียก็บอกว่าเสียครับ แล้วเรามามองนะครับว่าเราจะอยู่รอดใน วงการนี้ยังไงนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ สนับสนุนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ